สวัสดีครับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยานะครับหจก.รวม3หาหรือว่าฟาร์มโปรอำเภอน้ำยืนนะครับ เมื่อนี้ผมจะมา รีวิวอีกหนึ่งสินค้านะครับนั่นก็คือ พลังงานทางเลือกโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับเขาจำหน่าย ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับมีทั้งปั๊มหอยโข่ง และก็มีทั้งปั๊มซัมเมอร์นะครับ นี่ครับตอนนี้แดดยังมีเมฆอยู่นะครับ ความแรงของน้ำ ตัวนี้ปั๊มออก2 นิ้วครับ ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งครับ 1,500 วัตต์ มีหลากหลายขนาดนะครับหรือจะเป็นปั๊มซัมเมอร์นะครับ อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ครับ ของหจก.รวม3หาเขาก็ ยินดีบริการนะครับพ่อแม่พี่น้องอยากจะได้ไปเก็บเงินปลายทางแล้วก็พร้อมติดตั้งนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นทั้ง AC DC นะครับ จะมีทั้งไฟฟ้าหรือจะใส่รวมกันกับโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับ นี่ครับหจก.รวม3หาเฮานะครับ หรือว่าร้านสบายดีชอปปุ๋ยยายินดีบริการพ่อแม่พี่น้องครับ จะปลูกข้าวโพดปลูกทุเรียน นอกจากระบบน้ำเขามีครบนะครับ นี่มันค่อยมีแดดนะครับนะ แต่ว่ากะ ระบบการให้น้ำ ก็สมบูรณ์ครับ นี่ครับ เขามีทีม บริการติดตั้งฮอดร้านนะครับ กับหจก.อุปกรณ์การเกษตรครบวงจรนะครับหรือจะเป็น AC นะครับปั๊ม AC เขาก็จำหน่ายในราคา ทุนเลยนะครับครับ เรือไทยปลูกข้าวโพดปลูกทุเรียนนะครับบอกได้ ซัมเมอร์ นี่ครับสบายดีชอปปุ๋ยยาอำเภอน้ำยืนมี3สาขาอำเภอเดชแล้วก็อำเภอ ทุ่งศรีอุดมนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะอำเภอน้ำขุ่นนะครับ นี่มีผาปูบอครับ ตัวนี้เป็นขนาดของผาปูบอ เป็น LLDPE นะครับ มีทั้งโอ้มีหลายขนาดนะครับ นี่ครับ เป็นบอขนาดใดก็บออันนี้ครับแล้วก็รวมไปถึง เอาไปเฮ็ด บ่อเลี้ยงปลาหรือจะเอาไปบ่อกักเก็บน้ำนะครับเพื่อจะลดทุเรียนลดข้าวโพดพืชไร่พืชสวนทุกชนิดนะครับ นี่ครับ โอเคครับถ้าเกิดว่าไผอันนี้ก็ติดต่อมาได้ที่หจก.ร่วม3หานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 062-909-2277 ครับ ใกล้ไฟแดงอำเภอน้ำยืนนะครับ ติดถนนสีเลนครับ หน้าวัดโนนเจริญครับ